สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวมือสอง The Centro รามอินทรา บ้านเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ 56.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง ห้องน้ำ 3 ห้อง พร้อม 2 ที่จอดรถนะครับ ตัวบ้านมี built-in มาบางส่วนบ้างแล้ว ส่วนด้านบนนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะมี built-in เหมือนกันครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะนัดชมบ้าน สามารถติดต่อทางเบอร์โทร หรือ add ไลน์มาทางช่องทางรายละเอียดได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ